สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนครับสวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าครับผม กิติเดชบ้านสวนเกษตรแสนสุข มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารเสริมให้ไก่ครับมื้อนี้ นี่ครับอยู่ทางหน้าผม อ่ามาเฮ็ดอาหารเสริม บำรุงไก่ครับ ไก่พันไข่ครับพอดีผมเลี้ยงไว้ ไปกินไข่ อาหารเสริมตัวนี้เฮาให้ ระหว่างมื้ออะไรครับระหว่างมื้อก็คือ ปกติเฮาจะให้อาหารไก่คือตอนเช้ากับตอนแลงแม่นบ่ครับ อาหารเสริมตัวนี้เฮาให้ตอนเที่ยงก็ได้ครับเพราะว่าตอนเที่ยงเฮาสิบ่ได้ให้อาหารพวกอาหารเม็ด เฮาก็เฮ็ดอาหารเสริมเพื่อบำรุงเขาครับตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า อาหารเสริมตัวนี้มันมีหยังแหน่ อ่าส่วนผสมมันมีหยังแหน่ แบบประโยชน์มันมีหยังแหน่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับพี่น้องตัวนี้ก็คือเป็นหาง่ายๆเลยพี่น้องเด้อเป็นหยวกกล้วยหยวกกล้วยอยู่ในสวนผมนี่แหละ เพราะว่ามันขึ้นหลาย พวกหน่อเนี่ยครับมันขึ้นหลายเฮา แยกไปปลูก มันก็เหลือ ก็เลยตัดตัด ตัดตัดแล้วเฮาก็เอาไปให้อาหารสัตว์ได้ครับเอามาเฮ็ดอาหารสัตว์เฮามาแปรนะ เอามาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ก็คือนี่ล่ะเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ อันนี้อันนี้คือต้นกล้วยต้นกล้วยเฮามาหั่นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ผมหั่นไว้เอามาหั่น อ่าเป็นชิ้นหน่อยๆแห้งดีหั่นหั่นหั่นสับๆนี่ล่ะ เฮาเฮ็ดแล้วแต่พี่น้องเด้อพี่น้องไก่หลายก็เฮ็ดหลาย ของผมบ่หลายผมสิเฮ็ดให้ พี่น้องได้เบิ่ง ถังหนึ่งครับถังเขียวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันครับว่ามันมีหยังแหน่ครับส่วนผสมเอาผสมใส่ถัง พี วี ซี เขียวครับตัวนี้ หลังจากที่เฮา สับ ต้นกล้วยแล้วเฮาก็ลงใส่นี่แหละครับ ก็ลงใส่ถัง พี วี ซี ครับต้นกล้วยประโยชน์มัน มันมีโปรตีนหลายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ประโยชน์ของต้นกล้วย โปรตีนหลายครับทั้งใบ ทั้งหยวกทั้งต้นมันนี่แหละโปรตีนหลายอย่าทิ้งนะพี่น้องเด้ออันนี้คือโปรตีนเขาไปเสริมโปรตีนให้ไก่ พอไก่ไข่เฮานี่มันผลิตไข่เฮา ทุกมื้อออกไข่เฮาทุกมื้อ เขาก็สูญเสีย พลังงานเสียโปรตีนเสียไขมันไปเฮาต้องเพิ่มให้เขาตัวนี้ โปรตีนหลายครับพี่น้อง อันนี้ลวกกล้วยแล้วครับพี่น้องที่นี่ต่อไป ผมใส่ห้ำน้ำเด้อพี่น้อง ห้ำนี่มันสิซอยคือกันนะซอยบำรุง คือกัน ตัวนี้ จะได้เรื่องพวกไขมันนะพี่น้องเด้อ ห้ำจะไขมันหลาย ดำเพิ่มมาดำนี่แหละครับพี่น้องใส่ลงไปเลย ผสมห้ำน้ำครับเพื่อ ความหอมความนัวความแซ่บของมันน้ำล่ะ อันนี้ <coughs> ได้โปรตีนแต่ก็ไขมัน สองอย่างเลยบ่มันเป็นอาหารเสริมของเขาเลยเด้ครับพี่น้อง แล้วมีหยังอีกครับพี่น้องต่อไปก็คือใส่ อี เอ็ม นั่นเด้อพี่น้อง อี เอ็ม พวกนี้ ก็จะ ซอย บำรุงสุขภาพไก่น้ำครับ ใส่กับใส่หน่อยใส่หลายกับกาวเลยพี่น้องเด้อ ตอนใส่หน่อยใส่หลายกาเอา เฮา มี วัตถุดิบหน่อยเฮาก็ผสมหน่อย อันนี้ซอยบำรุงไก่ครับ บำรุงไก่ อ่าสร้างความต้านทาน โรคให้ไก่นำ ได้ระดับหนึ่งคือกันครับ อี เอ็ม ซอยเจริญอาหาร เฮ็ดให้ไก่อยากกินส่วนชวนกินนะพี่น้อง อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่ง กากน้ำตาลครับ กากน้ำตาลนี่ ตัวนี้ก็ มีประโยชน์คือกันครับใส่ลงไปเลยครับ ซอยเจริญอาหารมันจะมีรสหอมครับกากน้ำตาลจะมีรสหอม คลุกเข้ากันไปนี่จะมีรสหอม ชวนให้ไก่กินมีประโยชน์เบิดตัวนี้พวกนี้อ่า ส่วนผสมที่ผมบอกนี่ พี่น้องเบิ่งเลยก็ได้ซื้อมาลองเบิ่งก็ได้ว่ามันเอาไปเฮ็ดจังไดแน่ พอดีมันคือกินเข้าไปแล้วไก่กินเข้าไปแล้ว เวลาเขาถ่ายขี้ถ่ายหยังออกมา มันบ่มีกลิ่นครับ อี เอ็ม มันจะดีตรงนี้แหละมันคือเป็นจุลินทรีย์เอิ้นว่าเป็นจุลินทรีย์ อ่าซอยดับกลิ่นได้พอสมควรพี่น้องก็หลายท่านอาจจะรู้ อ่าประโยชน์ของมัน สำหรับ อี เอ็ม นี่ครับผสมน้ำไปราด คอไก่เฮายังดับกลิ่นได้เลย อันนี้คือ ช่วยเจริญอาหาร เสริม ไก่บำรุงไก่ให้กินแล้วอารมณ์ดี ไก่ถ้าได้กินพวกวิตามินเข้าไปพวกนี้มันจะมีเป็นส่วนมากจะเป็น วิตามิน เฮ็ดให้ไก่อารมณ์ดีถ้าไก่อารมณ์ดีแล้ว ก็จะผลิตไข่ให้เฮาได้เต็มที่พี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องบำรุงเขา พอเขาสูญเสีย ทั้งโปรตีนทั้งไขมันเพราะเขาผลิตไข่ออกมาให้เฮานะพี่น้องพอใส่ลงไปแล้วพี่น้อง พี่น้องก็ลุยเลยครับพี่น้องที่นี่ คลุกเข้าให้เข้ากัน แล้วแต่พี่น้องเด้อถ้าพี่น้องมีไก่หลายก็เฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเด้อ คลุกเข้ามันให้มันเข้ากัน ส่วนผสมก็มีหยวกกล้วยได้พี่น้องเด้อ หยวกกล้วย แล้วก็ห้ามน้ำ ห้ามแล้วก็มีกากน้ำตาล กากน้ำตาลแล้วก็มี อี เอ็ม ครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม ประโยชน์หลายจุลินทรีย์ อี เอ็ม ครับ รสชาติมันชวนให้กินพี่น้อง เข้าไปเทให้ไก่ ใส่ล่างให้ไก่ไก่ก็จะจิกกิน มันเป็นทดแทน อาหารช่วงเที่ยงนะพี่น้องช่วงเที่ยงเพราะว่าช่วงเที่ยงเขาบ่ได้อาหารไก่เขาก็เสริมเขา ให้ไก่อุดมสมบูรณ์ ให้มันพี่นะบอกง่ายๆซะพี่น้องบ่ให้บ่ให้มันจอยบ่ให้มันไก่จอยถ้าไก่จอยมันก็ผลิตไข่เฮา บ่ได้ดีเท่าที่ควร เพราะว่า เวลาเขาให้อาหารไก่เขาก็ให้แค่เช้ากับแลงแค่นั้น เขาต้องมีการเสริม เขาเรียกว่าเป็นอาหารเสริมนะพี่น้องเด้อ อ่าเห็นบ่พี่น้องถ้าคลุกเคล้าให้ได้กันเห็นบ่สีมันงามงามเด้อพี่น้องเป็นได้กินคือหยังตัว กลิ่นหอมนะ หอมกากน้ำตาลพี่น้องหอมน้ำตาลก็หอมล่ำใส่น้ำกัน อันนี้คือประโยชน์ครับมี โปรตีนและไขมัน แล้วก็วิตามินต่างๆ ซอย นี่ครับ บำรุงไก่บำรุงไข่ อ่ะเป็นว่าเรียบร้อยได้พี่น้องเด้อส่วนผสมของผมเฮ็ดให้เบิ่ง เป็นอาหารเสริมของ ไก่ไข่มื้อนี้ผมเฮ็ด อาหารเสริมไก่ไข่เพื่อจะไปไก่ไข่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ไก่ อยู่ในคอก เป็นอาหารว่าง ช่วงเที่ยงมื้อนี้ครับ พี่น้องมาเบิ่งกันมาที่นี่พี่น้อง มาแล้วที่นี่ ผมอยู่ในคอกไก่เด้อพี่น้องที่นี่ เดี๋ยวจะให้ไก่กินมึงเอาเอามากินที่นี่ นี่ เอาใส่หยังก็ได้ครับพี่น้องเอาใส่หยังก็ได้เอาใส่กระบะหยังก็ได้ผมใส่ ทาง พี วี ซี ให้กินเลยลองเบิ่งเขาสิมักบ่ เห็นบ่พี่น้อง ไปกินได้เห็นบ่พี่น้อง กินได้เด้น่ะ ซุ่มไข่อยู่กับมีครับพี่น้อง <laughs> กกไข่อยู่กับมี ซุ่มนึงยังไข่กับมีพี่น้องอ๋อนี่กกไข่อยู่กับมีครับพี่น้อง อันนี้กกไข่กับมี ซุ่มนี่ก็กิน เอาว่างไว้สิเด้อพี่น้องง่ายๆ เอามากับว่างเขากินเขาจะบัดจิกกินเนี่ยเป็นอาหารว่างของเขา กินได้ตลอดเวลาครับพี่น้อง อ่าพี่น้องครับ ตัวนี่เป็นถังน้ำ เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ถังน้ำนี่ผมแนะนำให้พี่น้องเด้อพี่น้อง เอา น้ำส้มควันไม้ผสมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อน้ำส้มควันไม้ ผสมใส่นี่แหละถังตัวนี้แหละ ตัวนี้รู้สึกจะ แปดลิตรแปดลิตรห้าลิตรนี่แหละผสมใส่จากสองฝาเลยพี่น้องผสมใส่ในถังนี่ อ่าประโยชน์เขาก็จะซอย ซอยให้ลำไส้ให้ท้องไส้ของไก่ดี ระบบขับถ่ายดีพี่น้อง น้ำส้มควันไม้มีประโยชน์ได้พี่น้องเด้อ ไก่กินดีถ่ายดี ไก่ก็สุขภาพดีพี่น้อง ผสมลงสองฝานั่นนี่แหละให้ไก่เฮากิน ซอยระบบลำไส้ ระบบขับถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับมื้อนี้ผมก็คงต้องจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อครับ เอาไว้คลิปหน้า จังพ้อกันใหม่ อ่ามื้อนี้ผมต้องลาพี่น้องไปก่อน ขอบคุณหลายครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal ครับ สวัสดีครับ